อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมรวมเลขให้ได้เงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับรับได้สูงสุดถึง สองร้อย บาทเลยนะครับผมใครสนใจอยากจะมีเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมเพียงแค่เราเล่นเกมรวมเลขนะครับผมก็สามารถทำเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้แล้วนะครับใครสนใจอยากจะมีเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android นะครับผมให้เราเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมคำว่า สองศูนย์สี่แปด ก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราดูที่รูปแอปนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับทำการติดตั้งดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็กดเปิดแอปได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถดูวิธีการสมัครได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอปนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับผมก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายมือเนาะให้เรามากดที่เมนูของฉันนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่ากรอกรหัสเชิญตรงนี้เลยการใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญทองนะครับตรงนี้จะใส่ของใครก็ได้ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะ แปดเก้าเก้าสามสองห้า ฝากไว้ด้วยนั่นเองนะครับกรอกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะแอปนี้เนี่ยเป็นแอปเล่นฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่มีค่าสมัครนะครับเป็นการหาคะแนนเหรียญทองแล้วก็เพชรนะครับเพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับหน้าหลักนะครับก็จะมีทั้งหมดด้านล่างตัวนี้นะครับเป็นช่องทางในการทำคะแนนเนาะอันแรกนะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับ Lucky Spin นะครับหมุนได้สิบครั้งนะครับแล้วก็กดเริ่มนะครับเพื่อที่จะทำการสุ่มรับคะแนนฟรีนั่นเองตรงนี้เริ่มหมุนได้เลยนะครับอันนี้เล่นไม่ยากนะผมได้รับมาที่ห้าสิบเหรียญทองนะครับแล้วก็กดรับรางวัลสองเท่าได้นะครับหรือว่าจะกดกากบาทปิดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมอันที่สองนะครับที่เป็นรูปอ่าดอลลาร์นะครับที่เป็นอ่าแบงค์เขียวนะครับตรงนี้จะเป็นกาชาปองนำโชคนะครับสิบครั้งนั่นเองนะครับในการเล่นวิธีการเล่นก็กดเริ่มได้เลยตรงนี้เนี่ยเล่นฟรีนะครับไม่ได้เสียเงินนะครับอันนี้เล่นง่ายๆนะครับผมได้รับคะแนนมาที่สามสิบคะแนนเหมือนกันนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เพื่อนๆลองเล่นดูได้เลยนะต่อมาอันที่สามนะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของการหมุน Super Slot Machine นะครับตรงนี้เล่นได้ฟรีนะครับใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะผมได้รับมาที่หกสิบเหรียญทองนะครับสามารถรับรางวัลคูณสามได้ด้วยนะครับอันนี้เล่นไม่ยากนะครับหมุนได้สิบครั้งต่อวันอันสุดท้ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นการเล่นบัตรขูดลุ้นโชคนะครับสามารถลุ้นรับเงินรางวัลได้ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สาม มพันสี่ร้อย บาทนะครับคือเราจะต้องขูดบัตรตรงนี้ให้เจอรูปหมวกนะครับทั้งหมดหกอันเนาะถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็ขูดแบบนี้เลยนะครับผมขูดได้วันละยี่สิบครั้งนะตรงนี้เนี่ยผมได้มาที่สามอันนะก็จะได้รับคะแนนที่แปดสิบเหรียญทองนะครับสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับในการเล่นต่อมานะครับผมในส่วนของการรวมเลขนะครับเราก็เล่นรวมเลขโดยการปัดไปทางซ้ายขึ้นลงขวาบ้างนะครับผมก็คือบวกเลขนะครับสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับผมแล้วก็รวมกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมในการเล่นเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของเลขสามสิบสองนะครับผมมันก็จะได้รับคะแนนเพิ่มนะครับนี่ครับก็จะบวกคะแนนขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าอันไหนที่มันเป็นกล่องของขวัญเนี่ยมันก็จะขึ้นคะแนนแบบนี้เลยสำหรับคะแนนนะครับผมก็สามารถรับรางวัลคูณสี่ได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของการเล่นนะครับอันนี้คือการเล่นการรวมเลขนะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะโอเวอร์นะครับหรือว่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะเราก็เล่นบวกเลขไปเรื่อยๆแบบนี้เลยเลยนะครับในการเล่นนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับต่อมานะครับผมด้านบนครับตรงนี้จะมีเหรียญทองขึ้นมานะครับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับเราสามารถกดรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับสามารถคูณสองได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็รอเวลาอีกห้าสิบห้านาทีถึงจะทำการกดรับตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับผมก็ดูที่ด้านบนนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีรูปนะครับที่เป็นรูปเหมือนปฏิทินเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นรายวันนะครับในการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเนี่ยเราสามารถกดรางวัลเช็คอินตรงนี้ได้นะครับผมนี่ครับกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราเช็คอินแบบต่อเนื่องทุกวันเนี่ยจะได้รับคะแนนทุกวันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหีบสมบัติตรงนี้จะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับโฆษณาเนาะเราสามารถดูเพิ่มเติมได้นะครับต่อมานะครับผมตรงนี้จะเป็นลูกศรแล้วก็ค้อนนะครับสำหรับลูกศรตรงนี้เนี่ยจะเป็นการอ่าไปยังการถอนเงินขั้นต่ำนะครับเราก็สามารถไปถอนกันได้นะส่วนลูกค้อนนะครับจะเป็นการลบบล็อกนะครับใดบล็อกหนึ่งนะครับทันทีนะครับในการเล่นเกมตรงนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถแนะนำเพื่อนได้โดยการกดเชิญตรงนี้ได้เลยซึ่งการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับนะครับ แปดหมื่น เหรียญทองต่อหนึ่งคนเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยเราเชิญใครก็ได้ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดนะครับอยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆได้เลยนะครับคัดลอกรหัสตรงนี้แล้วก็นำไปแชร์นำไปโพสต์ต่อได้เลยนะครับวิธีรับรางวัลนะครับสำหรับ แปดหมื่น เหรียญทองเนี่ยก็คือข้อแรกนะครับหนึ่งคือการเชิญเพื่อนนะครับโดยการใช้ลิงก์แนะนำของเราแล้วก็รหัสโค้ดของเรานะครับเมื่อโพสต์ต่อนะครับมีคนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราสมัครเรียบร้อยกรอกรหัสโค้ดให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราได้รับทันที สองหมื่น เหรียญทอง และก็ข้อที่สองนะครับห้าสิบเพชรตรงนี้เราจะได้รับจากการที่เพื่อนของเราเนี่ยทำภารกิจนะครับแพ็กเกจเกมนะครับก็คือการเล่นเกมทำภารกิจครบจนสิบครั้งในวันที่ลงทะเบียนนะครับคุณก็จะได้รับอีกห้าสิบเพชรนั่นเอง หกหมื่น เหรียญทองนะครับก็คือการเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะครบสิบครั้งนะฮะสามวันแบบติดต่อกันเนาะจะได้อีก หกหมื่น เหรียญทองนี่คือระบบของการแนะนำเพื่อนนะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สามนะครับในการทำภารกิจนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีภารกิจเพิ่มเติมให้เราทำเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับก็ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมี ยอดเงินให้เราดูว่ายอดเงินของเราเนี่ยมีกี่บาทจากคะแนนที่เรามีแล้วก็จำนวนเพชรนะครับเวลาเราจะถอนเรากดถอนตรงนี้ก็ได้นะกาชาปองนำโชคอันนี้ผมแนะนำให้แล้วนะครับแล้วก็บัตรขูดลุ้นโชคนะเรายังมีภารกิจอื่นๆที่เราสามารถทำได้นะครับดาวน์โหลดแอปและลองเล่นนะครับดูโฆษณาทำเงินนะครับดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับเล่นเกมหกครั้งนะครับรับรางวัลจากกล่องของขวัญเกมนะครับผมแล้วก็บัตรขูดนะเราสามารถทำภารกิจตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมและก็จำนวนเพชรเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับบัตรขูดยี่สิบครั้งเลยนะครับจับรางวัลสิบครั้งเล่นสล็อตอ่าสิบครั้งสุ่มกาชาปองสิบครั้งนะครับกรอก ไอ ดี คำเชิญใครที่ยังไม่ได้กรอกก็ฝากกรอกกันด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีระบบของการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเมนูของฉันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับกดถอนเงินตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับในการถอนเงินนะครับผมมีช่องทางเดียวก็คือ TrueMoney Wallet นะครับผมช่องทางเดียวเลยในการถอนเงินนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่สิบ บาทไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับขอแค่เรามีคะแนนครบตามจำนวนแล้วก็เพชรครบตามจำนวนเนี่ยสามารถถอนเงินได้เลยในการถอนเงินสิบ บาทนะครับคุณจะต้องมีคะแนนเหรียญทองนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญทองนะครับแล้วก็สามร้อยเพชรนั่นเองนะครับตอนนี้ผมยังมีเพชรไม่ครบนะซึ่งยอดเงินเนี่ยครบหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเรียบร้อยแล้วนะครับการถอนเงินสามสิบ บาทนะครับคุณจะต้องมี สามแสนหกหมื่น เพชรอ่า หกหมื่น เหรียญทองเนาะแล้วก็หกร้อยเพชรนะครับในการถอนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนเหรียญทองนะครับหกร้อยเพชรแลกเงินหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับสองล้านสี่แสนเหรียญทองนะครับแล้วก็หกร้อยเพชรในการถอนเงินสองร้อยบาทนั่นเองการถอนเงินไม่น่าจะยากนะครับกรอกเบอร์ wallet นะครับในการรับเงินได้เลยนะตอนนี้ผมยังมียอดไม่เพียงพอนะครับในส่วนของจำนวนเพชรเนาะการหาเพชรนะครับหาอย่างไรเร็วที่สุดนะครับก็คือการเชิญเพื่อนนะครับห้าสิบเพชรต่อหนึ่งคนในการแนะนำเพื่อนเลยนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมได้นะครับอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆได้เลยแอปนี้เล่นฟรีนะครับเล่นง่ายๆนะครับแค่รวมตัวเลขแค่นั้นเลยนะครับตามที่ผมได้สอนทุกขั้นตอนนะครับนะครับถ้าเราเล่นจบเกมแล้วก็กดเล่นใหม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีนะครับไม่เสียเงินสักบาทนะฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ